เอา เอา
เดี๋ยวผมจัดของที่ระลึกให้กับท่านนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้วันดีมาทำบุญเย็นรวมกับบ้านท่านนะครับเขียนชื่อนาม
วันนี้เรามาที่ไหนคะ เรามาวัด
โตนะครับเดี๋ยวผม
หลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จะประกาศรายนามให้ครับ
วัดสรพงษ์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีโอกาสได้แวะ วัดสรพงษ์
ขออนุโมทนาบุญกับคุณวิลาศ
เดี๋ยวสิไปไหว้ หลวงพ่อโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
คลั่นถามาถวายที่ดินห้าร้อยตารางวา
โอ้
คุณสังวา
ใส่แม่ค้าใจบอกค่ะพี่น้อง
ฟันถาสองร้อยตารางวาครับ คุณรำพึงทานันมาถวายที่ดินสองร้อยตารางวาและคุณธันวรัตน์
ทางเดินเขาวิหารเป็น สวนน้ำค่ะ
ฟันถาอีกสองร้อยตารางวาครับอนุโมทนาบุญนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาสรพงษ์ชาตรี มีน้ำพุ เป็นพระวิหารองค์หนึ่ง โอ้แดด มาถึงตอนนี้เที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ แดดแดด ดอกไม้ก็งามงาม มากับป้าน้อยสองคนนะคะวันนี้ โอ้ เดี๋ยวขอเนี่ยกลับกล่องนะคะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้า
ออกงวดนี้นะ เมื่อก่อนวัดนี้หลวงพ่อของ
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ลอตเตอรี่สบายระเบิดมา
ครับเขียนชื่อเลยครับตัวโตๆนะครับ แม่เขียนชื่อนามสกุลตัวโตๆครับแล้วส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะจัดของที่ระลึกให้กับท่าน
เชิญนะ
โอกาสเป็นของท่านแล้วนะครับเชิญได้เลยนะครับ
กล่าวสั้นๆเข้าใจ
วันนี้วันดีท่านมีโอกาสเดินทางมา
วันนี้เรามาทำบุญถวายที่ดินนะคะ
มาเก็บเกี่ยว ได้ครับ
นี่ค่ะ
มีลอตเตอรี่แจกกันไปครับเชิญ ผู้
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
สองร้อยบาทได้ลอตเตอรี่ไป
อันนั้นเป็นถนน ในไทย สาธุสาธุสาธุ อ่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะพี่น้องอันนี้เป็นหลวงพ่อโต วัดสรพงษ์ชาตรีค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเพิ่นบอกว่าผู้ใดมาครั้งแรกนี่ มักสิมีโชคมีลาภค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด็ดเลขดังกะให้ไว้แล้วเลยค่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาเบิ่งค่ะพี่น้อง ขอพรขอโชคขอลาภผ่านช่องยายวันพาส่องเลขได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะท่านบูชามาแล้วท่านก็นั่งอธิษฐานนะครับอธิษฐาน
วันนี้โชคบ่ดีค่ะพี่น้องค่ะบ่เจอสรพงษ์ค่ะ แต่ว่าก็โชคดีที่ได้มาไหว้มาสักการะบูชาหลวงพ่อโต วันนี้สรพงษ์ไม่อยู่ ขอบคุณ นี่ค่ะยางออมนะคะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นวิหารจำลองค่ะพี่น้องค่ะ
ปิดทองเสร็จแล้วเดินเข้ามานะครับเดินมาด้านนี้นะจ๊ะด้านซ้ายมือของเรานะด้านขวามือขององค์สมเด็จรอบๆมหาวิหารจะทำบุญอะไรก็เชิญนะครับมาทำบุญได้ตามศรัทธา อันนี้ทำบุญถวายผ้าหรือทำบุญถวายสังฆทานก็อยู่ด้านโน้นนะครับที่จะทำบุญรับโชคทำบุญบูชาลอตเตอรี่นะครับทำบุญสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาทท่านก็มาหยิบมาเลยครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะท่านบูชามาแล้วท่านก็นั่งอธิษฐานนะครับอธิษฐานอยู่ด้านล่างอธิษฐานเสร็จแล้วเดินเข้ามาด้านในวางดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ในขันนะฮะแล้วก็ถอดแผ่นทองเข้ามา ปิดได้เลยครับปิดทองขึ้นปิดได้เลยจ้าขึ้นด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาปิดได้องค์นี้องค์เดียวนะครับรอบๆมหาวิหารไม่มีที่ปิดนะครับปิดทองได้เลยนะครับ